สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอติวข้อสอบปลายภาค นะคะ ของวิชาเคมีม.6 เทอม1นะคะ ก็ข้อสอบนะคะ จะเป็นข้อกา 20 ข้อ แล้วก็ข้อเขียนเป็นแบบเติมคำตอบอีก 8 ข้อนะคะทีนี้ข้อสอบออกอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องสมบัติ สมบัติ ของ สารประกอบอินทรีย์ ก็คือเทอมที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สารประกอบอินทรีย์คืออะไร วิธีการอ่านชื่อ วิธีการ หมู่ฟังก์ชันอะไรอีก ไอโซเมอร์ไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วน part 2เนี่ย part ปลายภาคเนี่ยก็จะเป็นสมบัติของสารประกอบอินทรีย์ ซึ่งไอ้คำว่าสมบัติเนี่ยก็คือสมบัติสารประกอบอินทรีย์นี้มีอะไรบ้างกับ 2 คือการทดสอบสารประกอบอินทรีย์นะคะ คราวนี้มาดูประเภทแรก สารประกอบอินทรีย์ประเภทไฮโดรคาร์บอนค่ะ วิธีการทดสอบนะคะ มันก็จะมีอยู่ 3 วิธี คือ 1 ค่ะ ทดสอบด้วยสารละลายโบรมีน นะคะ ในที่ที่มีแสง วิธีที่ 2 คือทดสอบกับสารละลายโบรมีนในที่ไม่มีแสง และวิธีที่ 3 คือทดสอบกับด่างทับทิมนะคะ โดยสารประกอบไฮโดรคาร์บอนมันก็จะมีแอลเคน แอลคีน แอลไคน์ แล้วก็อะโรมาติก แอลเคนสัญลักษณ์ CnH2n บวก2นะคะ ตัว N ตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนอะตอมของคาร์บอน 2n บวก2ก็จะเป็นจำนวนอะตอมของไฮโดรเจน นะคะ ซึ่ง แอลเคนเนี่ยนะคะ จะทำปฏิกิริยากับ นี่สารละลายโบรมีนในที่ที่มีแสง ต้องมีแสงนะ ถึงจะทำปฏิกิริยากับแอลเคนได้ พันธะ เดี่ยวถึงเขียน นะคะ แต่ถ้าเอาไปทดสอบกับสารละลายโบรมีนในที่ไม่มีแสงหรือใช้คำว่าที่มืดเนี่ย มันจะไม่เกิดปฏิกิริยา และถ้าเอาไปทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมค่ะ มันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยา อันนี้ถ้าจำไม่ได้ร้องไห้แน่ เพราะเราทำการทดลองไปแล้วนะคะ ตัวที่2 แอลคีน แอลคีนนะคะ สูตรของมันคือ CnH2n ค่ะ เป็นพันธะคู่ นะคะ แอลคีนเนี่ย ทำปฏิกิริยากับสารละลายโบรมีนในที่ที่มีแสง ทำนะ ไม่มีแสงทำไหม ทำค่ะ และทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมด้วย ส่วนแอลไคน์เหมือนกันเลย CnH2n -2 เป็นพันธะ 3 นะคะ ตัวแอล คีนกับแอลไคน์เนี่ยจะทำปฏิกิริยากับทุกตัวเลยนะคะ ตั้งแต่สารละลายโบรมีนในที่มีแสง สารละลายโบรมีนในที่ไม่มีแสง แล้วก็ด่างทับทิม และตัวสุดท้ายค่ะ คืออะโรมาติก อะโรมาติกเสถียรมากไม่ทำปฏิกิริยากับใครเลยนะคะ โอเค ทีนี้ มาดูปฏิกิริยาที่พูดไปเมื่อกี้นี้ค่ะ ปฏิกิริยา ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนมันจะแบ่งเป็น2ชนิด คือ 1ค่ะ ปฏิกิริยาการ แทนที่ 1 แทนที่ 2 การเติมค่ะ การแทนที่ให้จำไว้เลยว่ามันจะมีการหลุดออกค่ะ มันจะต้องมีอะไรหลุดออก ซึ่งโดยส่วนใหญ่อะไรที่หลุดออกจะเป็นไฮโดรเจน ส่วนใหญ่ไฮโดรเจนมันจะหลุดออก ส่วนการเติมค่ะ จำนวนไฮโดรเจน เท่าเดิม ไฮโดรเจนคาร์บอนเนี่ยเท่าเดิม แล้วเติม ตัวอื่นเข้ามานะคะ ดังนั้น สมมติ โจทย์เขาถามว่า ปฏิกิริยานี้เกิดปฏิกิริยาแทนที่จะได้เป็นผลิตภัณฑ์คืออะไรนะคะ โจทย์เขาก็จะให้ choice มา วิธีการจะดู choice ตัด choice เนี่ยก็คือให้หนูดูว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นปฏิกิริยาแทนที่ แน่นอนอะไฮโดรเจนมันต้องลดลงแน่ นะคะ แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาการเติม คาร์บอนกับไฮโดรเจนต้องอย่างเท่าเดิม แล้วมีตัวอื่นเพิ่มเข้ามา โอเคนะคะ แทนที่เนี่ย มีตัวอื่นเพิ่มเข้ามาก็จริง แต่ไฮโดรเจนต้องลดลง อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ แอลเคน แอลเคนสามารถเกิดปฏิกิริยาการแทนที่นะคะ แทนที่ได้นะคะ โดยจะเกิดปฏิกิริยากับสารละลายโบรมีนในที่สว่างค่ะ ก็คือตัวสารละลายโบรมีนเนี่ย มันจะเข้าไปแทนที่ไฮโดรเจน ทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยหลุดออก นะคะ เกิดเป็น สาร ประกอบตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้กรด HBr ออกมา ส่วน ขอลืมพูด ปฏิกิริยาการแทนที่เนี่ย หนูสังเกตเห็นไหมว่า ไฮโดรเจนนะคะ จากเดิมตอนแรก ตัวเนี้ยคือโพรเพนเนาะ มีไฮโดรเจนทั้งหมด 8 ตัวนะคะ มันเป็น C3H8 ทีนี้พอมันเกิดปฏิกิริยาแทนที่ปุ๊บ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ จะสังเกตเห็นว่าคาร์บอนยังเท่าเดิมค่ะ ได้ C3 เหมือนเดิม มี C3 ตัว แต่ไฮโดรเจนจะเหลือแค่ 3บวก2บวก2เป็น 4 แล้วก็เติม B เอ้ย ไม่ใช่ 4 ขออภัย 3บวก2บวก2เป็น 7 แล้วก็เติม Br นะคะ ดังนั้นจะสังเกตเห็นว่า เอ้ย จำนวนไฮโดรเจนมันลดลงนะคะ ส่วนอันที่สองค่ะ แอล คีนนะคะแอลคีนค่ะจะสามารถเกิดปฏิกิริยาการเติมและปฏิกิริยาไฮเดรชันได้ไฮไลท์ไฮเดรชันค่ะ เพราะตัวนี้ออกข้อสอบข้อเขียนค่ะ ปฏิกิริยาการเติมนะคะแอลคีน จะเกิดปฏิกิริยาการเติมกับ 1ค่ะ เกิดกับสารละลายโบรมีนนะคะ ซึ่งจะเกิดทั้งในที่มืดและที่สว่าง โดยตัวโบรมีนเนี่ยมันจะไปเติมเข้าที่คาร์บอนตำแหน่งพันธะคู่นะคะ ดังนั้น จำนวนไฮโดรเจนจะยังเท่าเดิม คาร์บอนก็เท่าเดิม แต่ที่เพิ่มมาคือโบรมีนค่ะ โบรมีนจะเพิ่มเข้ามานะคะ ต่อมา มาดู แอลคีนค่ะ เกิดปฏิกิริยากับ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ หรือด่างทับทิมนะ โดยด่างทับทิมเขาจะให้อะไร เขาจะให้โมลฟังก์ชัน OH ค่ะ ให้ตัวไฮดรอกไซด์ตัวเนี้ย นะคะ OH ตัวเนี้ย เข้าไปแทนที่ในไหน เอ้ย ไม่ใช่แทนที่ เข้าไปเติมนะคะ เข้าไปเติมใน ตำแหน่งพันธะคู่ นะคะ เข้าไปเติมในตำแหน่งพันธะคู่ ดังนั้น มันก็จะสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ และก็ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นแมกนีเซียมออกไซด์ ซึ่งตัวนี้เป็นตะกอนสีน้ำตาลด้วย นะคะ กับอีกอัน คือปฏิกิริยาไฮเดรชันนะคะ ปฏิกิริยาไฮเดรชันก็คือมันเป็นการเติม H กับ OH ก็คือไฮโดรเจนไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนนะ เข้าไปเติมใน คาร์บอนตำแหน่งพันธะคู่เหมือนกัน เกิดเป็น ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ตัวที่ออกข้อเขียนนะคะ จำได้ไหมลูก ปฏิกิริยาไฮเดรชัน นะคะ เนื่องจากว่า หมู่ ไฮโดรเจนไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ย มันสามารถสลับตำแหน่งกันได้ใช่ไหมคะ ดังนั้น มันจึงมีข้อ เขาเรียกว่าข้อสังเกตว่า ในการเกิดปฏิกิริยาระหว่างแอลคีนกับน้ำเนี่ย ซึ่งจะเป็นปฏิกิริยาไฮเดรชันเนี่ย มันจะเกิดผลิตภัณฑ์ได้กี่ชนิด ซึ่งถ้า สมมุติว่าโครงสร้างมันสมมาตรค่ะ แบบนี้ นะคะ ด้านบนเกิด H ด้านล่างเกิด OH อันนี้ออก ลบออก ลบออก ทีนี้ลองแบ่งดู ถ้าเราสลับ OH ไปอยู่ข้างบน H อยู่ข้างล่าง จะสังเกตเห็นว่า เอ้า มันยังเป็นตัวเดียวกันอยู่นี่ มันเป็นไอโซเมอร์กัน ดังนั้น ถ้าโครงสร้างของแอลคีนสมมาตรนะคะ ถ้าโครงสร้างของแอลคีนสมมาตร ถ้าโครงสร้างแอลคีนสมมาตรจะเกิดผลิตภัณฑ์ แค่ชนิดเดียวค่ะ ประมาณนี้ นะคะแต่ถ้าโครงสร้างมันไม่สมมาตรจะเกิดผลิตภัณฑ์2ชนิด ดังนั้นต้องพิจารณาดูความสมมาตรของโครงสร้าง นะคะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ แอลไคน์ค่ะจะเกิดปฏิกิริยาการเติมนะคะโดย ก็จะเกิดกับสารละลายโบรมีนนี่แหละโดยตัวโบรมีนเนี่ยมันก็จะเข้าไปเติมที่คาร์บอนในตำแหน่งพันธะ3แต่คราวนี้ค่ะข้อสังเกตคือ ตัว แอลไคน์กับตัวแอล คีนเนี่ยมันสามารถเกิดปฏิกิริยากับ โบรมีนได้ทั้งคู่ใช่ไหมคะแต่หนูจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นแอลคีนมันเป็นพันธะคู่มันจะเติมโบรมีนแค่2ตัว นะคะแต่ถ้าเป็นแอลไคน์ค่ะ มันเป็นพันธะ3จะต้องเติมโบรมีนทั้งหมด4ตัว นะคะ ดังนั้น ดูดีๆเวลาโจทย์เขาถามว่า ปฏิกิริยานี้เกิด สารประกอบตัวนี้เกิดปฏิกิริยากับ สารละลายโบรมีนได้ บอกว่าเกิดปฏิกิริยากับสารละลายโบรมีนในที่มืดได้ สูตรโมเลกุลของสารต้องเป็นอย่างไร นะ ก็ต้องมาพิจารณาว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นแอลคีน ต้องมีโบรมีนแค่2ตัวแต่ถ้าเป็นแอลไคน์ต้องมีโบรมีน4ตัวนะคะ โอเค อะโรมาติกตัวนี้ก็สามารถเกิดปฏิกิริยาแทนที่ได้โดย ทีนี้ มาดูที่ สมบัติของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะสภาพขั้วค่ะ มันก็จะแบ่งเป็น แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล2ชนิดนะคะชนิดแรกคือพันธะไฮโดรเจนพันธะไฮโดรเจนมีอะไรบ้างมีหมู่ฟังก์ชัน OH ก็คือแอลกอฮอล์กับหมู่ฟังก์ชัน COOH ตัวนี้คือคาร์บอกซิลิกเป็นพันธะไฮโดรเจน ส่วนก้อนที่เหลือค่ะตั้งแต่ แอลดีไฮด์คีโตนเอสเตอร์อีเทอร์ตัวนี้จะเป็นแรงระหว่างขั้วนะคะซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะมีสภาพขั้วแรงนะคะหรือสูงกว่าแรงระหว่างขั้ว พอเปรียบเทียบความแรงของสภาพขั้ว มันก็จะเรียงจากคาร์บอกซิลิกแอซิดไปแอลกอฮอล์ นะคะส่วนแรงระหว่างขั้วเนี่ยจะเรียงจากแอลดีไฮด์คีโตนเอสเตอร์แล้วค่อยมาอีเทอร์เรียงลำดับตามนี้เลย นะคะ ทีนี้ สิ่งที่ข้อสอบจะออกก็จะออกอยู่แค่2ตัวคือ1ค่ะ เอา1นะคะ เปรียบเทียบ จุดเดือดค่ะ เปรียบเทียบจุดเดือดจุดหลอมเหลวให้พิจารณาจากอะไร พิจารณาจาก1ค่ะ สภาพขั้ว สภาพขั้วต้องมีความแรงค่ะ ถ้ามีความแรงมากจุดเดือดจุดหลอมเหลวยิ่งสูง คราวนี้ถ้ามันเป็นสภาพขั้วเดียวกันก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันเดียวกัน มาต้องดูอะไรต่อ ต้องดูที่มวลค่ะ โดยนับจากจำนวนคาร์บอน ยิ่ง คาร์บอนมาก จุดเดือดจุดหลอมเหลวยิ่งสูง นะคะ ซึ่งตัวอย่างก็อยู่ในนี้ละครูไม่พาทำละกันเนาะ ต่อมาค่ะ มาดูที่ การเปรียบเทียบการละลายของสารประกอบนะคะ วิธีการเปรียบเทียบการละลายของสารประกอบ อินทรีย์ก็พิจารณาจากสภาพขั้วเหมือนกันนะคะ ยิ่งขั้วแรงยิ่งละลายได้ดี นะคะ ทีนี้แล้วถ้ามันเป็นสภาพขั้วเดียวกันก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันเดียวกันละจะพิจารณาจากอะไร ก็ต้องพิจารณาจากมวลค่ะ ไล่มา พิจารณาจากมวล แต่คราวนี้ตัวมวลเนี่ยต้องดูว่า มวลเนี่ยมันมากหรือน้อย ก็คือต้องมวลน้อยๆค่ะ มันถึงจะละลายน้ำได้ดีนะคะ มวลน้อยก็คือคาร์บอนน้อย คาร์บอนน้อยก็ละลายน้ำได้ดีนั่นเองนะคะ นะ ทีนี้ เปรียบเทียบความเป็นกรดเป็นเบสนะคะ ก็ ชัดเจนเลยค่ะ ตัวที่เป็นกรดคือคาร์บอกซิลิก นะคะ ตัวที่เป็นกรดคือคาร์บอกซิลิก ทีนี้ หัวข้อ ความเป็นกรดเป็นเบสครูไม่น่าออกเยอะ ครูน่าจะออกเหมือนแค่ถามว่าสารประเภทใดเป็นกรดก็คือหนูเห็นคำว่าคาหนูเห็นหมู่ฟังก์ชันคาร์บอกซิลิก COOH ตอบเลยนะ เป็นกรดแน่นอน ส่วนตัวที่เหลือเปรียบเทียบความเป็นกรดเป็นเบสยังไง อันนี้ไปดูในชีตแล้วกันนะคะ ขออนุญาตไม่พูดถึงเนาะ ต่อมา ตัวที่2ค่ะ การทดสอบสารประกอบประเภทแอลกอฮอล์และคาร์บอกซิลิกค่ะ ตัวแอลกอฮอล์ค่ะจะมีสภาพเป็นกลาง นะคะ โดยมันจะสามารถทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้ แต่ถ้าเป็นผงฟูกับโซดาไฟซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสจะไม่ทำปฏิกิริยาค่ะ ในขณะที่คาร์บอกซิลิกมันมีคุณสมบัติเป็นกรดจะทำปฏิกิริยาได้กับโลหะโซเดียม ได้กับผงฟูนะคะที่เป็นเบสแล้วก็โซดาไฟที่เป็นเบส ซึ่งกรด คาร์บอกซิลิกเนี่ยทำปฏิกิริยากับเบสก็คือ2ตัวเนี้ยมันจะเกิดผลิตภัณฑ์เป็นเกลือกับน้ำซึ่งปฏิกิริยานี้เขาจะเรียกว่าปฏิกิริยาการสะเทิน จบค่ะ มา ทีนี้มาดูตัวสุดท้าย นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะคือ เอสเตอร์ค่ะเอสเตอร์นะคะ หลักๆเลยที่อยากจะจำได้คือเอสเตอร์สามารถเกิดปฏิกิริยา esterification ไฮโดรไลซิสและ saponification ได้ โดย ดอกจันตัว 5 ตัวหมื่นตัวหมื่นตัวนะคะ เอสเตอร์ปฏิกิริยา esterification ชื่อยาวโคตรๆปฏิกิริยานี้คือปฏิกิริยาการสังเคราะห์เอสเตอร์ โดย เอสเตอร์สามารถสังเคราะห์ได้จากไหน สามารถสังเคราะห์ได้จากกรดคาร์บอกซิลิก และแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากันนะคะทำปฏิกิริยากันโดยฝั่งคาร์บอกซิลิกเนี่ยจะให้ OH ส่วนฝั่งแอลกอฮอล์เนี่ยจะให้ H หลุดออกมากลายเป็นน้ำ ส่วนก้อนคาร์บอกซิลิกที่เหลือกับก้อนแอลกอฮอล์ที่เหลือ มันก็จะรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบเอสเตอร์เกิดขึ้น โดย esterification ค่ะ จะมีกรดซัลฟิวริกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะคะ อันที่สองค่ะไฮโดรไลซิสค่ะไฮโดรไลซิสคือการตัดพันธะเอสเตอร์ นะคะ การตัดพันธะเอสเตอร์นะคะเขาจะ เหมือนใช้น้ำในการตัด นะคะ ใช้น้ำในการตัด โดยวิธีการตัดพันธะทำยังไง แบ่งฝั่งค่ะ ฝั่ง CO กับฝั่ง O ฝั่ง CO จะเป็นของคาร์บอกซิลิก ส่วนฝั่ง O จะเป็นของแอลกอฮอล์ จากนั้นหนูตัดแบ่งระหว่าง CO กับ O นะคะ ใช้น้ำตัดตัดออกเกิดเป็นคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ เนี่ยนะ C double bond O กับ O ตัดชึบก็จะได้ฝั่งคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์เรียบร้อย นะคะ ทีนี้มาดูต่อมา ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเอมีนค่ะ นะคะเอมีน มีสมบัติเป็น เบสค่ะ กรดให้โปรตอนเบสจะรับ ไฮโดรเจนไอออนหรือโปรตอน นะคะ ทีนี้ จากกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำนะคะ เอมีนค่ะ เอมีนเป็นเบสทำปฏิกิริยากับกรดมันก็จะได้เกลือกับ น้ำนะคะ ก็จะสังเกตเห็นนะอย่างตัวนี้เป็นเอมีนนะคะ เอมีน ก็จะให้ ไม่ใช่ให้ เขาเรียกว่าอะไร รับ H มานะคะ รับ H จากกรดมา รับเข้ามากลายเป็นประจุบวก แล้วก็ติด เกลือตรงนี้ แล้วก็ได้น้ำออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้าย นะคะ ก็คือเอไมด์อันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เอไมด์เกิดจากอะไร เกิดจากคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย นะคะ หรือคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับเอมีน นะคะ ยกตัวอย่างเช่น CH3 COOH ทำปฏิกิริยากับ CH2NH CH3NH2 นะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น ฝั่งคาร์บอกซิลิกค่ะ ก็จะให้ OH ฝั่งเอมีนก็จะให้ H มาตัวหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็น CH3 CO N H CH 3เนี่ยค่ะ เห็นไหม ฝั่งเนี้ยมาจากคาร์บอกซิลิก ฝั่งนี้มาจากเอมีน ก็จะสังเกตเห็นว่าไฮโดรเจนของเอมีนหายไป1ตัว H หลุดออก อันนี้ก็ OH แล้วก็ได้ น้ำออกมา ประมาณนี้นะคะ โอเค หลักๆมีประมาณนี้แหละ ข้อสอบไม่ได้ยากมากนะคะ เจอส่วนมากก็จะถามแบบตัดพันธะสารตัวนี้เกิดจากหมู่ฟังก์ชันอะไร ก็ประมาณเนี้ยครูก็จะเน้นจะมีเอสเตอร์ จะเน้นเอสเตอร์ จะเน้น สภาพ ขั้วนะคะ คือดูจุดเดือดจุดหลอมเหลว แล้วก็การละลายนะคะ แล้วก็ ปฏิกิริยาของ ไฮโดรคาร์บอน นะคะ แล้วก็เอไมน์อีกประมาณ2ข้อ เอมีน1ข้อ ประมาณนี้ไม่เยอะนะคะ ส่วนข้อเขียนก็หนู อยู่ในแบบฝึกหัดค่ะ ปฏิกิริยาไฮเดรชัน อันนี้ใบ้แล้วนะคะ ออกข้อเขียนแน่นอนล้านเปอร์นะคะ พิจารณาโครงสร้างว่ามันสมมาตรหรือไม่ ถ้าสมมาตรเกิดผลิตภัณฑ์ชนิดเดียว ถ้าไม่สมมาตรเกิดผลิตภัณฑ์2ชนิด จบข่าวไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ โชคดีนะลูกๆ